เอาละครับสิงห์บ้านแพ้วเจอสิงห์น้อยของจริงนะครับรอบนี้ไม่ใช่หลักเมืองแล้วนะครับ
เดี๋ยวขอเชิญทั้ง3ทีมฮะในU12นะครับ ทีมที่แพ้ก็จะมีหลักเมือง TK Academy แล้วก็ The Best ฮะ มาจับสลากคัดนางฟ้าฮะ 5ทีมสุดท้ายเข้าสู่รอบรองชนะเลิศ
นะครับจุดไลฟ์สดก็อยู่ตรงนี้นะครับโอ้โห
พอจับเสร็จปั๊บเดี๋ยวจะจับประกบคู่เลยฮะ
สนามยังเละอยู่นะครับ
ยังอยู่กันอีกยาวไกลนะฮะเหลืออีก10คู่ล้วนครับถามว่าจะทันไม่ทันกับเวลานะฮะ สนามมีไฟหรือเปล่า อยู่ตรงนี้ฮะแต่ต้องใช้เทียน
นี่ครับ
เชิญครับ3ทีมผู้แพ้นะฮะในรอบ6ทีมครับ หลักเมืองเดอะเบส แล้วก็ทีเค น่าจะใช้นะฮะ มาจับกัดนางฟ้าฮะ ใครจะมือดี
ได้ไหมตาได้ไหม เองก็ขยับบีบออกไปอีกสิตาขยับนะเข้าไปนะบีบเข้าไปนะ
เดินทางมาถึงคู่ที่27โอ้โห ยังอยู่อีกยาวนะฮะ10คู่ล้วนๆ
เอาละเป็นสิ่งน้อยจะได้เคลียร์กลางก่อนนะครับ
ให้ครบ 3ทีมครบ3ทีมยังมาเลยครับ เดอะเบส
ส่งเจ้าโต้งกับเจ้าถ้วยลงไปนะครับ
หลักเมือง ทีเค เชิญครับ
แล้วก็ให้โอโซนยืนกลางนะครับแล้วก็เป็นเจ้าเติ้ลพัตเตอร์แล้วก
ทั้ง 3ทีมนะฮะ อันนี้ทีเค็
เป็นตานะครับ 3
เดอะเบสเอาหลักเมือง
กองหลังนะครับ ก็เป็นสิ่งน้อยส่งไปข้างหลังนะครับ
เนี่ยในเนี้ยมันจะมี1 2 3จับอันดับ
เจ้า
ใครก็ได้ใครจับก็ได้
ถ้วยเขาขึ้นไปด้านหน้าครับชะงักนิดนึงครับถอยลงมาแล้วยกข้ามหัวมาสิ่งน้อย 20 จับบอลไม่ดีแต่บอลกลับขึ้นไปได
อันเนี้ย มีจับอันดับเลือกเอานี่ไม่ได้ตกนะฮะนี่จับอัน้ดับ
แล้วยกมาทางขวาบอลฉลับไปถึงผู้รักษาประตูครับเจ้าภูมิ
เอาไป นี่จับอันดับ
ลื่นโอ้โห ลื่นนะครับ
เดี๋ยวจะนั้นต้องดูเช็คกันมามันจะมี1 2 3อยู่ในนั้น
เป็นลูกเตะมุมนะครับของสิงห์น้อย
เอาเลขหนึ่งยุด เลขหนึ่งเป็นทางด้านของหลักเมือง
จะโยนเข้าไปครับไหลกลับเข้าไป
ที่สองเป็นทีเค
81 สิงห์น้อยยิงติดพัตเตอร์แล้วบอลกระเด้งออกมาไม่พ้นอะไรและยิงซ้ำเจ้าภูมิเซฟสบายนะครับ
เอาทิ้งไปเลยอันนั้นทิ้งไปเลย อันนี้ที่สาม ทิ้งเลยนะฮะ
เจ้าภูมิสิงห์บ้านแพ้วออกบอลให้พัตเตอร์พัตเตอร์
ทีนี้จับเข้ารอบนะฮะ มันจะมีอยู่ในนี้
มองเพื่อนตรงกลางไม่มีใครยกไปเลยไปที่เจ้าโต้งนะครับแต่จับบอลไม่ดีนะครับ
เอาหนึ่งทีมเท่านั้น เอาที่หนึ่งครับ
และ
อย่าเพิ่งเปิดนะ
18นะครับสิงห์น้อยออกไปทางขวาขวากลับมาเซตบอลแล้วเสร็จเจ้าโถ้
จับแล้วกำไว้เลยถ้าเปิดถ้าแพ้ใครก็ได้อ่ะที่หนึ่ง จับได้เลย กำไว้
ยไปแล้วครับโถ้ยให้โต้งให้โต้งลูกเดียวเจ้าโต้ง
กำไว้อย่าเพิ่งเปิดนะที่สอง ที่สองอย่าเพิ่งเปิดอย่าเพิ่งเปิดใครจะมือดี
ยิง เข้าไปแล้วนะครับโอ้โห
อ้าว
วิ่งล้มสะดุดบอลเข้านะครับโค้ชถึงกับกุมหัว โอ้โห ไม่ได้ยิงนะครับสะดุดบอลเข้า
มันจะมีอยู่ในนี้นะฮะหนึ่งเข้ารอบสองสามตก
เป็นท่ายิงที่แปลกประหลาดในรอบปีนะ
เอา เปิด
สายคอนเทนต์อีกแล้วตอนนี้นำสิงห์น้อยครับสิงห์น้อยไม่ยอมครับเจ้า โต้งกับเจ้าถ้วยนะ
หนึ่งมา
เจ้าถ้วย
แถวหนึ่งเข้ารอบนะฮะ
แล้วสิงห์น้อยยกบอลมาหลุดเลยครับ
เอาละครับ
เอาแล้วตัวเล็ก
ก็โอเคครับ
ตากับ
เป็นทางด้านหลักเมืองครับเข้าสู่รอบแล้วเดี๋ยวฮะเดี๋ยวหลักเมือง
เตอร์นะครับสกัดออกมา เจ้า สิงห์น้อยครับ18 ปั่นครับแล้วข้างหน้าเจ้าภูมิปัดออกมาได้ครับบอลอยู่ที่โอโซน
มาก่อนมาอยู่ก่อนเดี๋ยวจะจับประกบคู่ หลักเมืองมา
โอโซนออกไปที่เจ้าเติ้ลครับบอลติดน้ำแล้วยิงเลยนะครับพัตเตอร์สกัดออกมาไม่ดีพัตเตอร์เตะออกมาอีกทีนึงครับเขี่ยออกมาเลยครับ
หลักเมือง แล้วก็ดอนทราย บอสกัก
เจ้
บางกะมาครับทั้งสี่ทีมครับประกบคู่ฮะ
าโต้งนะกับถ้วยนะครับ ไม่ได้ยินนะครับ <laughs> ไม่ได้ยินแล้วนะครับโค้ชตัง
เชิญอีกหนึ่งรอบครับ
แล้วบอลฉลับมาพัตเตอร์อ่านบอลพัตเตอร์ดึงเข้ากลางแล้วให้บอลไม่ดีโดนตัดได้สิงห์น้อยไหล
ก็ไม่รู้นะฮะ หมายครบสี่ทีม เดอะเบส บางกะ
ตามมา
ดอนทราย
อ่านบอลได้นะครับเป็น
หลักเมือง
บอลของโอโซนแล้วไหลมาให้
เอเดเบสตก
ตา
เดี๋ยว
กลับคืนไปพัตเตอร์นะครับเซตบอลกันแต่ว่าบอลมันมีแอ่งน้ำนะครับบอลไม่ถึงเติ้ล
มีของหลักเมือง ทราย แล้วก็บางกะสี่ทีมนะฮะ 1 2 3 4
เติ้ลมองเพื่อนแล้วยกให้โอโซนติดน้ำโอโซนไปต่อแล้วคุกคิกอยู่ตรงนั้น
นะเมื่อกี้นี่เป็นดอนทรายหนึ่ง
สิงห์น้อยบอลไปได้ครับ18 ง้างแล้วยังไม่ยิงเข้ากลางแล้วจะดวลกับพัตเตอร์พัตเตอร์จิ้มออกไปเลยนะครับ
บอสกักหรือบอสกัก สอง บางกะหลักเมืองโอเคมาครบยังนะฮะ มาประกบคู่ส่วนยู14 ยังใส่กันกู
เป็น ลูกเตะมุมของสิงห์น้อยนะครับ
มาจับประกบคู่ในรอบรอง
สิงห์น้อยเห็นเพื่อนแล้วจะให้ไหมยังไม่ให้นะครับ
ประกบคู่ในรอบรองลูก
แล้ว ไหลมานะครับเจ้าเติ้ลสกัดออกหลังไป
บอสกักดอนทรายหลักเมืองแล้วก็ของ
ครับสิงห์น้อยยังได้เตะมุมอยู่นะ
มาเลยฮะ นี่
แล้วยังไงยกบอลมาตรงกลางมงแล้วโอ้โหเกือบเข้านะครับ เซฟด้วยสายตา
บอสกักบางกะ
เจ้าภูมิเดินช้าๆไปเอาบอลนะครับเนื่องจากบอลนำนะ
ครับอยู่กลางสนามอยู่14ยัง0-0
นำแล้วนำแล้ว
ฮะ
<laughs> นำแล้ว นะครับเจ้าภูมินะครับ
เราก็จะได้เปิดขึ้นมาฮะทางด้านของสิงห์บ้านแพ้ว
ภูมิให้พัตเตอร์นะครับ
อย่างตีออกข้างฮะ ครบยัง
พัตเตอร์ไหลให้โอโซนติดน้ำโอโซนเห็นตะแล้วให้ไหมยังไม่ให้แล้วติดน้ำนะครับตะลงไปในน้ำแล้วไปทางขวา
หลักเมือง บอสกัก ดอนทรายแล้วก็ บางกะ
ขวาแล้วก็กลับมาแล้วไปทางขวาต่อนะครับติดน้ำยังไปต่อได้
อันนี้ไม่มีผล ทีนี้ 1 1 2 2จับได้หนึ่งคู่แรก
คืนพัตเตอร์ไปเลยครับ
แล้วหนึ่งประกบใครจะจับก่อนก็ได้เลือกเอา
พัตเตอร์ยังไงโยกไปตรงกลางตัวสุดท้ายให้บอลไปที่เติ้ลนะครับลงน้ำเติ้ล
แล้วแต่ดวงเปิดได้เลย 1เจอ 1 2เจอ 2ฮะ จับแล้วหนึ่งจะเตะคู่แรก
ล็อกไปทางซ้ายแล้วให้
เลือกเอาเลยเจอกันก็ถือว่าดวงซวยไป
เจ้าโต้งนะครับไม่ดีครับออกไปพัตเตอร์วืดนะครับเอาแล้วหลุดมาแล้ว2คนยิงเลยนะครับเจ้าภูมิบอกสบายแบบนี้
อันนี้คู่หนึ่งทีมอะไร บาง
ครับ โค้ชสั่งให้ชัวร์หน่อยนะครับพัตเตอร์ ไม่นิ่งนะครับมีน้ำพัตเตอร์ยกเลยนะครับยกมาเจ้าโต้งวิ่งไป เจ้าถ้วยวิ่งไปนะครับเจ้าถ้วย แล้วก็เสียบอลให้กับสิงห์น้อยสิงห์น้อยได้บอลตรงกลาง18ยกบอลนะครับตัวเล็กมาข้างหน้าแล้วสกัดผิดเหลี่ยมนะครับ เจ้าภูมิรับบอลได้แล้วจะออกบอลไม่รู้จะให้ใครครับให้พัตเตอร์แล้วกันครับพัตเตอร์เซนเตอร์ของสิงห์บ้านแพ้วมองแล้วคืนไปที่ผู้รักษาประตูเจ้าภูมิจับบอลไม่ดีครับแล้วยกบอลออกมา ไม่มีใครแล้วครับตรงกลางเจ้า โทยนะครับมาดีเลย์ไว้นะครับโซนมาดีเลย์ไว้แล้วยิงไกล ของสิงห์น้อยไม่ดีนะครับ เป็นบอลตั้งเตะจากเขตประตูของสิงห์บ้านแพ้ว เจ้าภูมินะครับ
ก็คู่แรกฮะในรอบรองชนะเลิศรุ่น
แล้วตานะครับวิ่งเติมขึ้นไปแล้วนะครับ
12 ปีเป็นบางกะจะใส่กระหลักเมืองคู่สองเป็นบอสกักใส่กับดอนทรายฮะ
เปิดบอลยาวๆขึ้นไป เป็นเจ้าโทยนะครับยังวิ่งมาเอาบอลแล้วยังไงครับ
ใน U12
บอลคุกคิกล้มไปแล้วฟาวล์นะครับ
หลังจากนี้ไม่มีอีกแล้วฉลากไม่มีจับแล้วนะฮะประกบคู่เสร็จเรียบร้อยส่วนคู่นี้ก็ยังอยู่ที่ 0-0สำหรับU14ในรอบ4เศร้าฮะ
แล้วยังไงครับ เป็นลูกฟรีคิกนะครับ ระยะก็ยิงได้อยู่นะครับเลยจุดกึ่งกลางมานิดเดียวครับแล้วเบอร์7ยิงเข้าไปตรงกลางพัตเตอร์สวนเข้าไปแล้วยังไง
เปิดสวนกลับมายังอยู่ทางด้านของสิงห์น้อยจูเนียร์
บีบเข้าไปแล้วครับเจ้าโต้งบีบเข้าไปได้ไหมไม่ได้ครับเป็นบอลของสิงห์น้อยสิงห์น้อยตรงกลางโอ้โหหลุดมา3คนตรงกลางยังไง3คน4คนสิงห์น้อย
ยังขยับเติมมาด้านซ้าย
แล้วก็เบอร์7นะครับดวลกับพัตเตอร์พัตเตอร์ยังไงบังลายนอกนะครับ บอลอยู่ที่เติ้ลเติ้ลออกไปที่ เจ้าโต้งนะครับ เจ้าโต้งเสียบอลนะครับแล้วก็สิงห์น้อยหัวตูมออกไปเลยครับไกลมาก เอาสนามแข่ง เอาละครับเป็นบอลทุ่มของสิงห์บ้านแพ้วทุ่มโดยเจ้าเติ้ลนะครับ เติ้ลพยักหน้า2ทีแล้วทุ่มมาไม่ดีนะครับ
นี่ก็ยังเสิร์ฟด้านซ้ายครับ
พัตเตอร์ปล่อยบอลออกหลังเอาเป็นลูกตั้งเตะนะครับ
อย่างเกี่ยวติดอะไรก็จะลากกดมีขยี้มาด้านทางอย่างเกี่ยวติดมาแล้วซ้ายเอาแล้วก็จะได้เปิดขึ้นมา เกมก็ยังอยู่ที่0-0
หนึ่งนะครับหนึ่งนะครับ นะครับ เจ้าภูมินะครับโยกบอลไปยาวๆตรงกลางแล้วเก็บบอลได้ครับ81ของสิงห์น้อยเข้ามาตรงกลางเบิ้ลกัน 1-2 โอโซนบางทางเบอร์7สิงห์น้อยได้บอลแล้วดวลกับพัตเตอร์นะครับไม่ผ่านพัตเตอร์อีกแล้วแล้วจะเข้าทางขวาแล้วแหวกพยายาม ยังไงครับฟาวครับฟรีคิกระยะอันตราย เอานะครับสิงห์บ้านแพ้วเปลี่ยนตัวเอา เจ้าโต้งกับเจ้าถ้วยออกไปนะครับแล้วส่งเจ้าบิ๊กลงมากับเฉลิมนะครับ เจ้าบิ๊กกับเฉลิมลงไปแล้วนะครับ เป็นฟรีคิกระยะอันตรายสั่งกำแพง2คนเท่านั้นนะครับ แล้วเจ้าบิ๊กไม่มีตัวประกบครับหาไม่เจอเจ้าเติ้ลเดินออกไปนะครับ เบอร์7สิงห์น้อยยิงแล้วติดพัตเตอร์นะครับ ไม่มีคน follow ตามมาบอลนะครับเป็นบิ๊กกับตานะครับบิ๊กกับตาเข้าไปบิ๊กได้บอลแล้วครับบิ๊กไปตรงกลางให้โอโซนโอโซนสาดตุ่มเดียวให้เฉลิมเฉลิมวิ่งไปแล้วบอลติดน้ำหวานเจี๊ยบยังไงยิงเลยชิปแล้วข้ามหัวผู้รักษาประตูแต่ปัดออกไปได้นะครับ ผู้รักษาประตูปัดออกไปแล้วเป็นลูกเตะมุมนะครับ
สกอร์เท่าไหร่แล้ว
1-0
ใครนำ
เรานำ
นิวไม่ได้มา เดี๋ยวพ่อยมอนอ่ะ
มันไม่ได้ยิงมันวิ่งสะดุดบอลล้มแล้วบอลคุกคิกคุกคิกเข้าไป
แล้วเมื่อกี้เขาบอกว่า0-0
<laughs> ไม่เขาไม่ได้ดูเขาจับฉลากอยู่ แล้วเป็นบอลของสิงห์น้อยนะครับหลุดมาแล้วโอ้โหแต่ยาวๆติดน้ำหวานเจี๊ยบ ลูกสูตรนะครับหลุดมาแล้ว2คนสิงห์น้อยมองเพื่อนแล้วยิงเลยนะครับเจ้าภูมิสกัดออกมาตรงกลางบอลฉลับน้ำยังเป็นบอลเอาของสิงห์น้อยนะครับสิงห์น้อยออกไปทางขวาแล้วเสียบอลเลยครับบอลฉลับน้ำ
ไม่น่าจะใช่สิ่งน้อย
สิงห์น้อยสิงห์น้อยครับสิงห์น้อย
น่าจะสิงห์ใหญ่
ครับเอาลื่นนะคอนเทนต์ครับคอนเทนต์ เอาครับเจ้าเติ้ลทุ่มให้โอโซนครับโอโซนพักบอลแล้วส่งมาให้ตาครับยาวๆตาไปข้างหน้าให้เจ้าบิ๊ก บิ๊กไอออนิวออกมาจากสนามออนิวออกมานอกสนาม ไอ้นั่นเขตสนามออนิว
นิ้วมันสนามนิ้ว
เห็นเส้นไหมเห็นเส้นไหม เอานะครับสิงห์น้อยบอลเอายังไงบิ๊กได้บอลแล้วหันหลังกลับเฉย ส่งคืนมาที่ตา ตายกบอลกลับไปทางเดิมแล้วยังไงเฉลิมไปแย่งบอลบิ๊กได้บอลครับบอลมาที่โอโซนโอโซนยิงไกลย้อยแล้วโอ้โหข้ามคานไปนิดเดียว
คู่นี้ก็ยังอยู่ที่น่าจะอยู่สูงสุดนะฮะ ส่วนคู่ต่อไปก็จะเป็นทางด้านของ หลักเมืองกับเอเย่น
เอาละครับผู้รักษาประตูยกมาข้ามหัวโอโซนพัตเตอร์เข้ามาช่วยไว้ได้เป็นบอลของตานะครับสิงห์บ้านแพ้วโดนเบียดนิดนึงแล้วแย่งไปได้นะครับสิงห์น้อยโอ้ไม่ดีครับรีบไปหน่อยครับเป็นบอลของเฉลิมสิงห์บ้านแพ้วสับขาหลอกแล้วโยกไปทางขวาแล้วแต่ลอดขาไปหนึ่งทีแต่ลอดขาสองทีแล้วไหลให้บิ๊กบิ๊กปล่อยบอลข้ามไปแล้วกระแทกกันกระเด็นโอ้โหไหลต่อไหลนะครับยังไม่ฟาว
ก็จะได้สวนเข้ามาทางด้านของ
สิงห์น้อย
ยังขยับไม่ได้
ยังไงบอลอยู่เป็นบอลของเฉลิมนะครับเฉลิม
สิงห์
ยังไงเข้ามาตรงกลางแล้วจะให้หมดแรงครับ
มาแล้วก็จะ
แล้วเป็นบอลของเติ้ลครับเติ้ลให้ โอโซน แล้วเสียบอลตรงกลาง
ซ้าย
ยังไง
ซ้ายเปิด
คัดมาเสร็จ พัตเตอร์นะครับพัตเตอร์ไปให้เติ้ลเติ้ลออกข้างไป
ซ้ายยกไม้ของสิงห์น้อยหูยกติดฮะ
ครับโค้ชเตบอกชัวร์หน่อยนะครับชัวร์หน่อย บอลเสียทรงนะครับ เป็นบอลทุ่มนะครับ บอลทุ่มของสิงห์น้อยครับ
ดูครับยังสู้ๆฮะจะได้ทุ่มเข้ามาทางด้านของสิงห์น้อย
สิงห์น้อยทุ่มมาแล้ว
ซูเนียเปิด ยาวอย่างเกี่ยวแล้ว
งัดบอลมาพัตเตอร์โอ้โห
มาทางด้าน ติดทางด้านของสิงห์บ้านแพ้วเอาก็จะได้ส่วน
เป็นบอลของโอโซนนะครับโอโซนเห็นตาวิ่งไปแล้วไม่ให้ครับให้พัตเตอร์พัตเตอร์ยก
ยังขึ้นหน้าไม่ได้แล้วเปิดยาวๆข้ามฟาก
มาให้ตาตาเก็บบอลลงสวย
ยังเกี่ยวติดสะกิดแล้วคืน
แล้วให้บิ๊กแล้วบอลตกน้ำ
หลังมายกเข้าซ้ายขยับเติมมาบอลติดน้ำยังไปได้สำหรับสิงห์น้อยโอ้โหแล้วยกยาวขึ้นหน้า
งัดบอลลงน้ำนะครับสิงห์น้อยยังไปต่อ แล้วยก ข้ามหัวพัตเตอร์บอลไปถึงเจ้าภูมินะ
เอาแล้วสกัดจังหวะนี้เฮ้ย
เจ้าภูมิยกไปเลยนะครับ
เราก็จะเปิดยาวๆแต่ว่าเปิดมาไม่ดีฮะยังดักไม่ได้เอาแล้วก็พลิกส่วน
มาที่บิ๊กปล่อยบอลตกแล้ววิ่งไปเลยนะครับแล้วยังไงไม่ได้บอลนะครับ
ยังขยับออกด้านข้าง เติมพลิกคืนมายังเกี่ยวติดระวังกันด้วยบอลยังติดน้ำฮะ
โอ้โหบอล น้ำเข้าตา แล้วให้บอลไปที่เฉลิมไม่ผ่านนะครับ
ยังจิ้มขึ้นก็ไม่ได้
โอ้โหเล่นน้ำกันแล้วครับตรงนู้นเตะขี้โคลนใส่กันแล้ว
ซ้ายแหวก แล้วก็ล็อกมาด้านซ้ายไปแล้วครับสิงห์น้อยขยับเติมบอลยังทัดแล้วก็หลุดออกข้างฮะ
สิงห์น้อย เป็นบอลทุ่มของสิงห์น้อยนะครับ เอาละครับเรียกบอลบอลบอลครับบอลยังไม่มา เอาละบอลมาแล้วสิงห์น้อย24นะครับจะทุ่มให้เพื่อนให้ตรงนี้ครับวางแล้ว18 18เข้ากลางโอ้โหลงแล้วเบอร์7ยิงพัตเตอร์เสียบครับ
ปั๊มกันอยู่แล้วดูครับซ้ายขยับ
กระเด็นออกหลังไปเป็นลูกเตะมุมนะครับ
มาก็จะได้ ขึ้นมาแล้วก็จะได้ส่วนนะยังอยู่ที่0-0ส่วนคู่ต่อไปเป็นหลัก 1 2 หลักเมืองฮะกับเอเย่นฝั่งป่าครับในยู
แล้วก็สิงห์น้อยจะ เตะมุมเข้ามานะครับ
14นัดที่2 ของทั้งคู่ต้องมาประตูเซฟเอาแล้วครับหลับไปครึ่งชั่วโมง
แล้วยกเข้ามาเจ้าภูมิรับไว้ แล้วก็นอนเลยครับ แล้วยังไงครับ ยกบอล
เราเปิดยาวๆบอลยังจะรักหลุดออกข้าง
ยาวๆมาที่เจ้าบิ๊กครับเฉลิมวิ่งตามไป
หลุดไม่หลุดหลุดสปิน
เฉลิมวิ่งตามไปได้ไหมได้บอลมาแล้วแล้วดึงยังไงเฉลิมออกมา
มา โอ้แล้วตบบนน้ำนี้เสียงดังปะกระชากมาแล้วเกี่ยว
ทางซ้ายยกบอลเข้ามาเจ้าบิ๊กโอ้โห
ติด พลิก
ไม่ได้นะครับ
มายังอยู่อาก็จะได้สวนมาทางด้านของสิงห์น้อยขยับเติมไปหลอกเกี่ยวติดพลิกขวาหนึ่งโยก
เป็นสิงห์น้อยครับ สิงห์น้อยเข้ากลางนะ 18 สิงห์น้อย ไปทางขวาแล้วเข้ากลางมาที่เบอร์7อีกแล้วครับ
แล้วเปิดเข้าตรงกลางฮะ ยังแหวกด้านข้าง
เบอร์7สิงห์น้อยยังไงโยกหลบโอโซนมาได้เข้าซ้ายยิงออกไปนะ
ซ้าย ยังกดไม่ได้
เป็นลูกตั้งเตะของสิงห์บ้านแพ้วนะครับ เอาละครับเจ้าภูมิยกอีกแล้วครับยาวๆไปข้างหน้าแล้วข้ามหัวเรียบร้อยเฉลิมหวานเจี๊ยบ
แล้วก็ส่วนเข้ามาเอาเฮ้ยยังไงโดนไหมโอ้โหยังสไลด์มาของสิงห์บ้านแพ้วยกติด
มองแล้วยิงโอสกัดไม่ได้เป็นบอลของเจ้าบิ๊ก โอแล้วก็ยังไง หาบอลไม่เจอเอาละครับเป็นบอลของสิงห์น้อยนะครับ
แล้วก็จะได้เปิดส่วนมาของสิงห์น้อยดูครับไปได้ไม่ได้
เบอร์
สิงห์แล้วก็สิงห์
24นะครับแล้วก็โดนแย่ง
ยังขยับเติมบังเกี่ยวติดแล้วพลิกยาวมาก็ยังสวนไม่ได้
ยังไปต่อได้ บอลเจ้าเติ้ลนะครับเขี่ยขึ้นมาข้างหน้าเฉลิมวิ่งแมวบอล ไม่ทันนะครับเบอร์7สิงห์น้อย
ยังเปิดออกด้านข้างฮะ
เดินผ่านหน้ากล้องต้องเต้นด้วยนะครับบอลของตานะครับตายกบอลยาวๆให้เฉลิมเฉลบแล้วยังไม่ออกยังไม่ออกยังไม่ออกนะครับ
ขยับเติมเข้ามา แล้วพลิกเข้าตรงกลางสไลด์มาเกี่ยวติดสวนมาของสิงห์บ้านแพ้ว บอลหลุดออกข้าง
ออกไปแล้ว เป็นลูกทุ่มของสิงห์น้อยนะครับ11สิงห์น้อยทุ่มเข้ามาให้24นะครับแล้วก็สิงห์บ้านแพ้วเปลี่ยนตัวนะครับเอาเจ้าอุ้มลงไป
แล้วก็ทุ่ม ยาวๆไหม อย่างสวนเข้าในแดนของตัวเองแล้วเปิด
แล้วเกี่ยวบอลลง
ย้อยเกี่ยวสกิด
เจ้าพัตเตอร์เตะไม่ดีนะครับแล้วหลุดยังไงหลุดไหมไม่หลุดนะครับพัตเตอร์ดวลกับพัตเตอร์
มายังอยู่ตีกับสิง น้อยยก สัก ขวาวน วนวนมาเข้าซ้ายดูครับยังหา
สิงห์น้อยยังอยู่นะครับเบอร์ 7สิงห์น้อยโยกเข้าซ้ายบอลออกมาที่เจ้าอุ้มครับกระแทกกัน
จังหวะที่จะจบ ไม่ได้ซ้ายแหวก ยังติดอยู่ แล้วขยับด้านซ้าย
ตานะครับหัวทีเดียวยังไม่ไปครับตาเขี่ยวออกมายังไม่ออกนะครับ
ยกขึ้นเข้ามา ยังพลิกซ้ายพลิกขวาแล้วดูกับจังหวะสุดท้ายหลุด
โอ้ขอโทษครับขอโทษครับ ขอโทษครับขอโทษครับเด็กเหยียบเลย67สิงห์น้อยทุ่มไปแล้ว
ยับเข้ามา ยับเบิร์นขึ้นกลับมาได้
ปั๊มบอลกัน
ซ้ายขยับตรงกลางแล้วแหว
แล้วล็อกเข้าไปทางขวาตรงกลางเบอร์ 7เบอร์ 7ยังไง
กมาแล้วดูใส่ไหมแล้วมาสิงน้อยกดโอ้โห
ปล่อยไปทางขวาแล้วยิงโอ้ไม่เข้านะ
อย่างฮะ
เป็นลูกเตะมุมนะครับ ทำไมไม่ยิงนะเกีย โอ้เท้าไหนก็ยิงไปเถอะ
เป็น corner ฮะของสิงห์น้อยจุนี่
สิงห์น้อยยกมาตรงกลางเจ้าภูมิปัดครับไม่ดีนะครับ
ยกย้อยๆประตูยังพุ่งออกมาได้เข้าทางซ้าย
แล้วยังไงเจ้าเติ้ลไม่เอาบอลมาได้
ยังอยู่ทางด้านของสิงห์บ้านแพ้วแล้วก็เปิดจากกระดา
เติ้ลออกมาตรงกลางโหเป็นของสิงห์น้อยยิงเข้าไปเจ้าภูมิโอ้โห
ทางคู่ มีคะแนนด้วยกันทั้งคู่แล้วยัดเอาเฮ้ย
แล้วเสียประตูครับ1-1
โอ้โห ซองแตกฮะ ซองแตกโอ้โห
เคลียร์บอลไม่ขาดนะครับ
ซองแตกจริงๆ
เป็นลูกตั้งเตะนะเป็นลูกเขี่ยกลางนะครับสิงห์บ้านแพ้ว แล้วจะเป็นเฉลิมครับ เขี่ยคืนให้โอโซนหมดเวลาการแข่งขันนะครับยิงจุดโทษอีกแล้ว
แล้วดูครับเหลือจะเชื่อ มาใส่กันในวินาทีสุดท้ายครับโอ้โห
จะหมดอยู่แล้ว ต้องไปดวลจุดโทษกันอีกนะครับอ้าวเดินผ่านหน้ากล้องต้องเต้นนะครับ
ท้ายนี่นะครับมากันตรงนี้
<laughs> เดินผ่านหน้ากล้องอันนี้ต้องเต้นนะครับ
แล้วก็ต้องมาเสี่ยงดวงกันฮะ นี่ครับหลังจากที่ฝนตกมานั้นเปิดฉากมานี้จุดโทษทุกคู่เลยฮะ โอ
เอาแล้วครับ
้
เราต้องไปทางนี้ครับ
แล้วคู่นี้ก็จะเป็นจุดโทษอีกแล้วฮะ ถือว่ายังวัด
โอ้ยบังหรือเปล่าไม่รู้แหละ สูงมาไปนะครับ อึ๊บ เป็นโอโซนนะครับดวลกับผู้รักษาประตูของสิงห์น้อย
หนูว่าเข้า
ก็ว่าอย่างนั้นแหละ
เข้าแน่นอน
โอโซนนะครับกัปตันทีม
ซ้ายซ้ายซ้าย
ซ้ายหรือขวา
ซ้าย
ซ้ายหรือขวา
ซ้าย
โดดตบไหม <laughs> เอาละครับโอโซน
ซ้าย
ยิงไปทางตรงกลางนะครับโอ้เข้าไปนะครับ
หนูคิดว่า
วัดใจกับผู้รักษาประตู ต่อไปนะครับเป็นเจ้าภูมินะครับ ดวลกับเบอร์7สิงห์น้อยครับ หลังจากแพ้จุดโทษมารอบที่แล้วนะครับสิงห์น้อย มาโดนจุดโทษกับสิงห์บ้านแพ้ว
3 ถึงชั่วโมงนี่เลย9 คู่2 ชั่วโมง
เซฟโอ้ยไม่อยู่นะครับปัดไม่ได้นะครับเบอร์7สิงห์น้อยยิงเข้าไป
1-0ฮะ เป็นทางด้านของสิงห์บ้านแพ้วฮะ เอา1-1เลยหมดตัวนั่งดูเดี๋ยวโทษทีนะฮะ1-1คนที่2หมดตัวนั่งจดคำนวณอยู่โทษที กำลังว่าจะน่าจะต้องมองทรงแล้ว6
ครับ
โมงมันมืดขึ้นมานี้จะต้องย้ายสนามนะฮะ ตามสูตรถ้ามืดมันไม่มีไฟน่าจะย้าย
เป็น เจ้าเติ้ลนะครับสิงห์บ้านแพ้วดวลกับผู้รักษาประตูของสิงห์น้อย
โอ้โหเพราะว่าเหลืออีก 9คู่ คิดเอาก็แล้วกันนะฮะตอนนี้5
จะเลือกทางไหนครับ
โมงเศษ
ซ้ายหรือขวา
แล้วเวลามันมืด
มองประตูแล้วซอยเท้ายิงไปตรงกลางปัดไม่ได้นะ
ใส่จังหวะนี้เอาละครับติดเซฟติดเซฟ โอ้โห
เอาต้องยิงอีกลูกดิ
แล้วสุดท้ายยังไงผลน่าจะ
ต้องยิงลูกดิ
ยังไง
ต้องยิงอีกลูกอีกครับ
ผลแพ้ชนะน่าจะยังนะฮะน่าจะยังนะ
ต้องยิงอีกลูกหนึ่ง ใช่ต้องยิงอีกคนหนึ่งครับ
นี่ครับเตะไปเตะมาชักเบอร์กันหมดแล้ว
เอาแล้วครับ
กรรมการก็2 คนก็น่าจะเป็นถ้าสิงห์น้อยเข้าจะชนะเลยฮะ
15 สิงห์น้อยครับดวลกับเจ้าภูมิสิงห์บ้านแพ้ว
เฮ้ยบอลไม่ต้องเล่นแล้ว มันแฉะไม่ต้องเล่นแล้ว จริงไม่ต้องเล่นแล้วแฉะหมดแล้ว ตอนนี้กำลังจะลงมติว่าจะย้ายไม่ย้ายอยู่ในตอนนี้
เอาเสื้อไปล้างให้ด้วย เอาแล้วครับ 15 สิงห์น้อยดวลกับเจ้าภูมิสิงห์บ้านแพ้วแล้วปัดโอ
เพราะว่ามัน 5 โมงแล้วยังมีอีก 9 คู่มันอยู่ที่ความมืด้
ไม่อยู่นะครับ
แล้วก็
แพ้ไปนะครับ
ผลจบลงไปก็จะเป็นสิงห์น้อยครับเก็บ 3 คะแนนครับในนัดที่2ส่วนทางด้านของสิงห์บ้านแพ้วก็ยังไม่มีแต้ม
สิงห์บ้านแพ้วเป็นสิงห์น้อยชนะไปนะครับ ยังไม่มีแต้มนะ
จับเลย แค่สองทับ12
เละ โอ้มาแล้วครับ โอ้ซูมอก่อนซูมอนี่
คู่ต่อไปฮะเป็นทางด้านของรักเมืองกับเอเย่นปะป่าฮะ